ในภาษากลางและภาษาเหนือมีหลายคำที่เขียนเหมือนกันแต่กลับมีความหมายที่ไม่เหมือนกันครับจะมีคำใดบ้างคุณหมอรวงข้าวแพทย์หญิงณัฐามณีสิริภัคพันธ์คุณหมอผู้มีศิลปะในการใช้ชีวิตจะพาเราไปรู้จักกับภาษาเหนือกันให้มากขึ้นในฐานะที่คุณหมอเป็นคนเหนือด้วยครับ
ยินดีจัดนักเจ้า คุณป๊อป เริ่มที่การไปซื้อของ ถ้าเราจะถามว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่เราจะต้องพูดว่า อันนี้เต้าใดเจ้า ซึ่งถ้าเขาตอบว่าซาวบาท คุณผู้ชมคิดว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ 20 บาทค่ะ ทางเหนือซาวจะหมายถึง 20 ค่ะ
แล้วคำว่ากางจ้องล่ะครับแปลว่าเขากำลังโกรธหรือหาเรื่องเราอยู่หรือเปล่าครับคุณหมอ
ไม่ใช่ค่ะคุณป๊อป เพราะจ้องในภาษาเหนือ แปลว่าร่มกันฝน ดังนั้นกางจ้องคือการกางร่มค่ะ คล้ายๆกับคำว่า มาเมินแล้วกา ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเมินเฉยกับเรานะคะ แต่แปลว่ามานานแล้วหรือคะ
แล้วยังมีภาษาเหนือคำอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมครับคุณหมอ
ยังมีอีกค่ะ อย่างคำว่าอู้ ที่ภาษากลางจะหมายถึงถ่วง หรือแกล้งทำให้เสร็จช้าลง ในขณะที่ภาษาเหนือจะหมายถึง พูด คุย หรือเจรจาค่ะคุณป๊อป